สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานของตัวตู้ทดสอบหลอดไฟของทาง Nano Electric Product นะครับ ตัวตู้นี้เขาก็จะมีให้เราสามารถทดสอบตัวหลอด ที แปด ได้ทั้งหลอดยาวและหลอดสั้นนะฮะ แล้วก็จะมีหลอดขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ขั้ว อี สิบสี่ เอ็ม อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็เป็นพวกโคมอื่นๆก็ได้ครับที่ว่ามันไม่ได้มีขั้วมาให้นะฮะ เราสามารถทดสอบได้ เรามาดูอุปกรณ์บนตู้ทดสอบหลอดไฟของทาง Nano ดีกว่านะครับ เริ่มจากตัวนี้เขาก็จะมีต่อสายไฟเข้าเสียบนะฮะ แล้วก็ต่อมาที่ด้านหลัง จากนั้นนะครับก็สายไฟเนี้ยมันก็จะมาที่ตัว main breaker ตัวนี้นะครับ ที่ที่เราใส่เบรกเกอร์ตัวนี้เพราะว่าเราจะป้องกันเวลาลูกค้า test เนี่ยมืออาจจะไปสัมผัสโดนแล้วอาจจะโดนไฟดูดได้นะครับ เราก็จึงใส่ตัวป้องกันไฟรั่วไฟดูดให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เราเปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น digital meter นะครับ ตัวนี้จะวัดได้หลายค่าเลยนะครับ ตั้งแต่ค่าวัตต์ ค่าโวลต์ ค่าแอมป์ ค่า power factor นะ แล้วก็มีความถี่ของไฟฟ้าขึ้นที่หน้าจอนี้ให้ด้วยนะครับ ถัดลงมานะครับ เขาก็จะมีสวิตช์ควบคุมเปิดปิดไฟให้เราอยู่ สาม อันนะครับ ดวงแรกเขาก็จะเขียนว่า ที แปด แล้วก็จะมีเส้นไปที่ตัวหลอด ที แปด นะครับ ตรงนี้ก็จะหมายความว่าสวิตช์ตัวนี้มันคุมทั้งสองหลอดเลยนะครับ ทั้งหลอดที่เป็น เก้า วัตต์นะครับ แล้วก็หลอดที่เป็นราง สิบแปด วัตต์นะฮะ ที่เอาหลอดมาใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดชนิด Double End เท่านั้นนะครับ หรือเป็นหลอดที่ไฟเข้าสองทางนะครับ ถ้าเป็นหลอดที่ไฟเข้าทางเดียว อันนี้ไม่ให้เอามา test ตัวขั้วตรงนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดไฟลัดวงจรได้นะฮะ สวิตช์ตัวที่สองนะครับ ก็จะจ่ายมาให้ตัวหลอด ตัวขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ทดสอบหลอดที่เป็น อี ยี่สิบเจ็ด ได้ทุกแบบเลยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เราจะ ออกแบบมาให้แยกซ้ายขวานะครับ สวิตช์จะมีสองตัวคุมตัวซ้ายกับตัวขวานะฮะ ตามเส้นที่ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เอาไว้สำหรับ ลูกค้าอาจจะอยากเปรียบเทียบความสว่างหรือหลอดไฟของแต่ละยี่ห้อนะฮะ เอามาลองตรงนี้ได้ ถัดลงมานะครับ เขาก็จะมีหลอดขั้ว อี สิบสี่ ตรงนี้ให้สองอันนะครับ ตรงนี้จะถูกควบคุมโดยสวิตช์ตัวทางซ้ายสุดนะครับ เขาก็จะมีเขียนตรงนี้ด้วยว่า อี สิบสี่ นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ที่ควบคุมหลอด เอ็ม อาร์ สิบหก นะครับ ตรงนี้เปิดปิดควบคุมทั้งสองอันเลย นะครับ แล้วก็ตัวขวาสุดเนี่ยก็มาที่ขั้วตรงนี้มันจะเป็นขั้วลำโพง แต่ว่าเอาไว้สำหรับ test หลอดไฟที่แบบไม่มีขั้ว นะหรือเป็นสายแบบนี้ นะครับ เราก็มาเสียบได้เลยนะครับ สีดำคือขั้ว neutral นะครับ สีแดงคือขั้วไลน์นะครับ เราก็กดแล้วก็เอาสายเนี่ยแหย่เข้าไปนะครับ มันก็จะหนีบนะฮะ ส่วนด้านล่างตรงนี้เขาจะมีเป็นเต้ารับให้เราเอาไว้สำหรับทดสอบอื่นๆ นอกเหนือจากหลอดไฟตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เขาก็จะมีสวิตช์สำหรับเปิดปิดเต้ารับแต่ละอันให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบอตัวอย่างให้ดูกันนะครับเป็นหลอดตัว ที แปด นะครับเดี๋ยวลองทดสอบหลอดหนึ่งก่อนนะฮะตรงเนี้ยตัวขั้วมันมันจะเป็นแบบสปริงล็อกนะฮะถ้าเราเปิดปุ๊บหลอดมันก็จะติดนะฮะแล้วทีเนี้ยที่หน้าจอนะครับมันก็จะบอกอยู่ที่หน้าจอว่าหลอด สี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้กิโลวัตต์ฮาวนี้เราก็ไม่ไม่ได้สนใจมันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นแรงดันที่ test อยู่ตรงนั้นนะว่าแรงดันกี่โวลต์นะฮะแล้วก็เป็นความถี่ไฟฟ้าขณะนั้นนะฮะ ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่กี่แอมป์มันก็จะบอกอยู่ นะครับแล้วก็ค่า power factor ตรงนี้ นะครับเป็นประสิทธิภาพที่ตัวของหลอดไฟเนี่ยว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับแนะนำว่าการทดสอบหลอด ที แปด เนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ค่าให้เราทดสอบทีละหลอดนะฮะเราถ้าเราใส่สองหลอดเนี่ยค่ามันจะเอาไปรวมกันที่หน้าจอ นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมจะเทสตัวหลอดตัว เก้า วัตต์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ใส่หลอดเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นะฮะ ครับตัวนี้เป็นหลอดขนาด เก้า วัตต์นะครับเราจะเห็นหน้าจอจะมันขึ้นประมาณ เก้าจุดเก้า วัตต์นะจะมีค่าวัตต์ที่มากกว่าที่ระบุไว้นะฮะแล้วก็ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก แอมป์นะครับค่า power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก นะครับ ถ้าเราจะทดสอบตัวขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็เอาหลอดไฟเนี่ยเอามาขันเข้าไปนะครับมันจะเป็นแบบเกลียวนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา นะฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะมีสวิตช์ควบคุมอยู่สองอันนะครับของตัวกลางก็คือของหลอดด้านซ้ายของตัวขวาเนี่ยก็คือของหลอดด้านขวา นะครับเปิดนะฮะ แล้วก็มาอ่านค่าที่หน้าจอตรงนี้บอกว่าตัวนี้เป็นหลอดขนาด สิบสอง วัตต์นะครับจะอยู่ที่ สิบสาม ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะฮะแล้วก็กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แอมป์นะครับค่า power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะฮะ ส่วนจะทดสอบอีกหลอดหนึ่งนะฮะตรงนี้ ตัวนี้เป็นหลอดขนาด สิบห้า วัตต์นะครับจะอยู่ที่ สิบหก วัตต์ ค่ากระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับ power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก ครับและต่อไปก็จะเป็นทดสอบตัวขั้ว อี สิบสี่ นะฮะตรงนี้เราก็ใช้เป็นสวิตช์ตัวด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ทำการเอา หลอด อี สี่ เนี่ยมาเสียบ ถ้าเราเปิดสวิตช์เนี่ยถ้าเราใส่สองหลอดเนี่ยมันก็จะติดสองหลอดเลยนะฮะ ครับผมทำการเปิดนะฮะ อันนี้เป็นหลอดขนาดสามวัตต์นะฮะมันขึ้นอยู่ที่สี่วัตต์ แล้วก็กินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์นะฮะแล้วก็ power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับแล้วก็สวิตช์ตัวกลางนะครับก็จะเขียนว่า เอ็ม อาร์ สิบหก เนี่ยสำหรับหลอดที่เป็นแบบ เอ็ม อาร์ สิบหก นะครับก็จะมีขั้วแบบนี้นะฮะ ก็วิธีใช้ก็ให้เราเอาหลอดเนี่ยมาเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ถ้าเราอยากอยากรู้ค่า ของหลอดไหนนะครับเราก็ให้ใส่แค่หลอดเดียวนะครับ แล้วก็ใช้สวิตช์ตัวกลางในการเปิดนะฮะเป็นหลอดขนาด เจ็ด วัตต์นะครับจะขึ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วัตต์ แล้วก็กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมป์นะครับค่า power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ครับ ครับและตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสำหรับทดสอบ พวกโคมที่ไม่มีขั้วนะครับเป็นแบบสายแบบนี้นะฮะอันนี้เราจะเอาตัว floodlight มาลองทดสอบดูนะครับ ขั้วสีดำนะครับเป็นแทนขั้ว neutral นะครับจะใช้เป็นสายสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ขั้วลายเนี่ยใช้เป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเราจะ test เนี่ยให้เรา ดันตรงด้านล่างลงนะตรงที่กดนะฮะแล้วก็เอาสายเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ปล่อย นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้เป็นสวิตช์ที่อยู่ด้านขวาสุดนะครับทำการเปิด ตัวนี้เป็นโคมขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับค่าที่แสดงอยู่ที่บนหน้าจอเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกสิบสอง วัตต์ นะครับแล้วก็กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์ค่า power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะฮะ ครับด้านล่างเราก็จะมีเต้ารับให้เราเอาไว้ทดสอบอย่างอื่นนะครับอันนี้ผมลองเอาโคมไฟมาลองนะครับตัวเต้ารับเนี่ยมันจะเป็นต่อแบบมีกาวด้วยนะครับเราต่อสายกาวไว้ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ถ้าต้องการจะใช้ฝั่งไหนเนี่ยก็ให้ทำการเปิดสวิตช์ด้านนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดมัน และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้งานตู้ทดสอบหลอดไฟของทาง Nano Electric Product ครับ